สวัสดีค่ะ แผนกควบคุมสินค้าอันตรายท่าเรือกรุงเทพ ขอเสนอความรู้เกี่ยวกับข้อบังคับ IMDG Code และการขนส่งสินค้าอันตรายทางทะเลค่ะ ในคลิปนี้ขอนำเสนอวิธีการตรวจสอบกลุ่มสินค้าอันตรายตามระเบียบการท่าเรือแห่งประเทศไทย ว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการนำเข้าและส่งออกสินค้าอันตรายของท่าเรือกรุงเทพพศสองห้าหกสาม ซึ่งแบ่งสินค้าอันตรายออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน สินค้าอันตรายกลุ่มที่หนึ่งเป็นสินค้าอันตรายที่ท่าเรือกรุงเทพไม่รับขนถ่ายผ่านท่า ได้แก่คลาสหนึ่ง คลาสหกจุดสอง และคลาสเจ็ดค่ะ ในกรณีสินค้าอันตรายกลุ่มนี้ติดมากับเรือโดยไม่ได้ขนถ่ายที่ท่าเรือกรุงเทพ จะต้องยื่นข้อมูลสินค้าอันตรายผ่านระบบ One Stop e-Port Service ด้วยนะคะ สินค้าอันตรายกลุ่มที่สองเป็นสินค้าอันตรายที่มีความเสี่ยงสูง มีสมบัติตามบัญชีแนบท้ายของระเบียบ ท่าเรือกรุงเทพจะไม่รับฝากเก็บในพื้นที่ และไม่อนุญาตให้นำสินค้าเข้ามาบรรจุในพื้นที่ของลานบรรจุตู้ รวมถึงรสสิบสามและรสสิบสี่ด้วยนะคะ สินค้าอันตรายกลุ่มที่สาม เป็นสินค้าอันตรายนอกเหนือจากกลุ่มที่หนึ่ง และกลุ่มที่สอง ท่าเรือกรุงเทพรับฝากเก็บในพื้นที่ และสามารถนำมาบรรจุตู้ในท่าเรือกรุงเทพได้ แต่ฝากเก็บในรสสิบสามและรสสิบสี่ไม่ได้นะคะ ในกรณีที่ต้องการทราบว่าสินค้าอันตรายที่จะนำเข้าและส่งออกผ่านท่าเรือกรุงเทพนั้น ถูกจัดอยู่ในกลุ่มใด จะต้องรับมอบส่งมอบข้างลำเรือหรือไม่ รวมทั้งมีข้อยกเว้นหรือข้อปฏิบัติพิเศษอย่างไร สามารถตรวจสอบได้โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี จี บี เค พี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช จากนั้นคลิกที่ตรวจสอบสินค้าอันตราย กรอกหมายเลข ยู เอ็น ลงไปแล้วกดปุ่มตรวจสอบ ระบบจะนำข้อมูลของสินค้าอันตรายนั้นปรากฏขึ้นมา ในกรณีที่สินค้าอันตราย ยู เอ็น นั้นมีหลาย Packing Group ให้เราตรวจสอบข้อมูลของสินค้าอันตรายที่จะขนถ่ายว่าเป็น Packing Group อะไร จากนั้นก็ดูข้อมูลในช่องการดำเนินการสำหรับท่าเรือกรุงเทพ สินค้าอันตรายที่ตรวจสอบถูกจัดอยู่ในกลุ่มใด ก็จะมีเครื่องหมายถูกในช่องสีเขียวในกลุ่มนั้น ในกรณีที่สินค้าอันตรายที่ตรวจสอบอาจเป็นไปได้ทั้งกลุ่มที่สองหรือกลุ่มที่สาม ก็จะมีเครื่องหมายถูกทั้งสองช่อง ให้ตรวจสอบเงื่อนไขจากหมายเหตุด้านล่าง ในกรณีที่เป็นสินค้าอันตรายกลุ่มที่สอง สามารถฝากเก็บได้หากขนส่งภายใต้เงื่อนไข limited quantities หรือ excepted quantities หรือเป็นสินค้าผ่านแดนผ่านท่าหรือเป็นบรรจุภัณฑ์เปล่า ตู้สินค้าเปล่าหรือแท้งเปล่า เงื่อนไข Limited Quantities สามารถตรวจสอบได้ในคอลัมน์ แอล คิว โดยหากมีตัวเลขปริมาณในช่องนี้ ก็หมายความว่าสินค้าอันตรายที่ตรวจสอบนั้นจะได้รับข้อยกเว้นให้ฝากเก็บได้เมื่อบรรจุในบรรจุภัณฑ์ชั้นในขนาดไม่เกินปริมาณดังกล่าวนะคะ สำหรับเงื่อนไข Excepted Quantities นั้นจะตรวจสอบได้จากคอลัมน์ อี คิว ซึ่งจะแสดงเป็นรหัสขึ้นมา นำรหัสที่ได้ไปตรวจสอบกับตารางแสดงปริมาณการบรรจุสินค้าอันตรายในเงื่อนไข Excepted Quantities ด้านล่าง ซึ่งจะทราบปริมาณของบรรจุภัณฑ์ชั้นในและชั้นนอกของสินค้าอันตรายนั้น ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการง่ายๆในการตรวจสอบกลุ่มของสินค้าอันตรายที่จะนำเข้าหรือส่งออกผ่านท่าเรือกรุงเทพค่ะ หากมีข้อสงสัยในการตรวจสอบกลุ่มของสินค้าอันตราย หรือมีปัญหาใดๆในการใช้บริการเกี่ยวกับสินค้าอันตรายของท่าเรือกรุงเทพ สามารถสอบถามผ่าน Line Official ไอ ดี แอท ห้าแปดเจ็ด วาย อาร์ ที จี จี ติดตามรับชมคลิปความรู้ดีๆเกี่ยวกับสินค้าอันตรายผ่านทาง YouTube ช่องแผนกควบคุมสินค้าอันตรายแห่งนี้ และทาง Facebook แผนกควบคุมสินค้าอันตรายท่าเรือกรุงเทพ